สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำบัวลอยไข่หวาน
วันนี้พวกเราจะมาทำ ลอยไข่หวานเย้
เย
วัตถุดิบก็จะมี
มี ดังนี้เลยค่ะ ตามนี้เลย ชื่อตามได้ค่ะ
ใส่แป้งข้าวเหนียวไปเลย
ใส่เลยใส่เลย
แล้วก็เทน้ำ
แล้วก็ใส่น้ำ
อย่าเทเยอะนะคะ เดี๋ยวแป้งเหลว
เหลว
คนคน
หลังจากนั้นก็คนคนคนผสมให้เข้ากัน
เจงนี
อุ้ยสวยมาก
่
แล้วเราก็ใส่สีตามใจชอบ
แล้วก็ใส่สี
แต่อย่าใส่เยอะนะคะ
นี่เหรอ
มันจะ
มันจะไอ้นั่น
อะไรนะ
อันนี้สีอะไร
นี่อันนี้สีอะไร
ว้าย
เฮ้ยเสร็จแล้วไวมาก
อุ้ยสวยมากเหมือนโดเรมอน
เดี๋ยวเราก็จะปั้นเป็นกลมๆลูกเล็กๆนะคะ
ปั้นเลย จะมีเอ่ออะไรนะ
ดอกไม้ด้วย
สีสันฉูดฉาดเวอร์
เฮ้ย นี่
นี่
ได้อยู่แล้ว
อ่ะเงียบไหม
อุ้ย
นี่เราปั้นรูปดอกไม้ด้วย
อุ้ยมีดอกไม้ด้วยดอกสี
เฮ้ยผีเสื้อ
ฟ้า
พี่เสื้อปีกหัก
อันนี้มาทำ
อันนี้เราจะต้ม
อันนี้เราจะทำ
น้
บัวลอยให้สุก
อ่าไม่ทันแล้ว
อ๋อ ต้มบัวลอยนี่เอง อุ้ยดอกไม้น่ารักมาก
อุ้ยเดือดปุดปุด
ตักออกค่ะเอาไปแช่น้ำเย็น
ำพอลอยแหละ ลอยแล้วก็ต้องตักออก
โอเค
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ต้องน็อกน้ำเย็นนะคะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำกะท
น้ำกะทิิ
อะไรมั่งน่ะ
เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ
มีอะไรมั่งน่ะ เกลือ
ใส่น้ำกะทิก่อน
นี่
ใส่ไปให้หมดกล่องเลยค่ะ เพราะว่าซื้อมากล่องนิดเดียว อันนี้น้ำอะไร
เราก็ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
เพิ่มความหวาน
หวานเจี๊ยบ
หวานน้อยก็ใส่นิดเดียว
แล้วก็ ใส่เกลือด้วยนะคะเพื่อความนัว
อันนี้ใส่เกลืออุ้ยใส่เกลือเยอะมากเค็มปะเนี่ย
ไม่ ตัดตัดหวาน ใส่เกลือตัดหวาน
เหรอ
อุ้ยไข่เหรอ
นี่ไข่หวาน
ใส่ไข่ตอกตอนตอกไปไหน
ต่อไข่
ตอกไข่เพื่อทำไข่หวาน
ตอกไปแล้ว ตอนนี้ไข่กำลังสุกนะคะ มาสักไข่ใส่บัวลอยของเราเลย น่ากินมากอะ หิว
จริง
อุ้ยฟิน
หิวอีกแล้วค่ะ
อร่อยมากอุ้
นี
อุ้
ย
่
ย โคตรน่ากิน
เอาอีก
นี่ก็เป็นบัวลอยของเรานะคะ
พร้อมอีทแล้วค่ะ